สวัสดีเจ้าป้ากันนำแล้วเจ้ากับทัวร์ป่า Channel กับสองพี่น้องอุ้ยหลาน วันนี้จะปาไปรู้จักกับสมุนไพร ใกล้ตัวเจ้าสมุนไพรที่ว่า บางคนก็บ่ฮู้ว่ามันรักษาโรคหยังได้เนาะ เดี๋ยว จะปาไปพอเจ้า นี่ก็คือหญ้าคาเจ้า หญ้าคาที่เปิ่นเอาไป มุงหลังคาบ้านสมัยก่อนนะเจ้า หญ้าคานี่ก็ เดี๋ยวเราไปพอใบมันพอดอกพอหยังมันก่อนเนาะเจ้าเนาะ อันนี้ค่ะ อันนี้ เปิ่นฮ้องว่า ขนนี่เนาะเจ้าเนาะก็ว่าดอกแก่ นี่นะ เจ้านี่เป็นห้องว่าขนหรือว่าดอกแก่ อันนี้ จีมันเจ้าเนาะเป็นห้องว่าช่อดอกนี่เนาะเจ้าเนาะนี่นะก็เป็นลักษณะเจียเจ้ามันจะมีเกสรติดอยู่นี่แล้วก็จะเป็นลีๆเป็นเป็นริมเจียเจ้าเนาะ มันต่างกันกับอันนี้ ถ้าดอกแก่มันจะเป็นขนเป็นปุจี อันนี้ ใบใบก็จะเป็นยาวเจ้าเนาะเป็น วงลีเป็นยาวที่ อันนี้ยังว่าสั้นนะนี่มันต้นสั้นทานยาวได้แต่ เตี่ยยาวท่วมหัวพุ่นเจ้าที่มัน ที่เปิ่นบ่ได้ตัดได้หยังนะอันนี้เปิ่นตัดมันมันก็เลยสั้นเจ้าเจ้ามันออกมาใหม่ หาก ขุดแล้วมัน ปุ๊ดหากก็จะเป็นป่องๆเจ้าเนี่ยเนี่ยเจ้าเป็นป่องเนี่ยเวลาเขา จะเอาไป เนี่ยยาเนี่ยอย่างเขาก็หลอกหลอกนี่ออก หลืบนี่ออก เนี่ยเจ้า เดี๋ยวเขาพอสรรพคุณเนาะเจ้าเนาะว่ามีอย่างปลาล่ำอีเนาะรักษาอย่างได้ผ่อง ใจจะได้กินจะได้อีเนาะ เจ้าเนาะเจ้าเนาะมาพักที่ห้างนี่เจ้า ห้างตู่ห้างไห่นี่ บรรยากาศดี ถ่ายดอยเฮือน เอฟซีบนหอแล้วพูดเถอะงามเจ้าดอยปุยเจ้า นี่ถ่ายอยู่ตีหมู่สอง <coughs> บ้านโป่งหึ่งนะเจ้า วิวงามเจ้า งัวกินหญ้ากินหยางนี่เจ้าบรรยากาศดีขนาดเจ้า <coughs> ก็มีเฮามาพอสรรพคุณเนาะแล้วก็มันรักษาหยังได้ปะล่ำนี่เนาะหญ้าคานี่โอ้มีสิบสองอย่างนะเจ้า รักษาได้สิบสองอย่าง หนึ่ง แก้อาการเลือดกำเดาออกง่าย ก็เลือดดังนะเจ้า เลือดดังเตือเฮาไป ตรงไปไห้ไปสวนไป เดินไปหันไปนี่อีเนาะ โดนแดดน้อยเดียวเปิ่นเป็นหยังตัวเก่านี่เลือดไหลโซะโซะอีกอะเนาะ อันนี้ก็รักษาได้นะเจ้า <coughs> ใจจ่อดอกแห้งสิบห้ากรัม กับจมูกหมูหูดังหมูเนี่ยเนาะอันต้มในน้ำเดือดประมาณหนึ่งชั่วโมง กินหลังอาหาร หลายๆครั้ง แล้วมันจะเนี่ยให้หายขาดได้อีกอะเจ้าเนาะ ก็ว่าจะใจขนมัน หรือว่าดอกแกนะเจ้าเนาะดอกแกที่เจ้าผู้พอตะกี้น่ะนะสิบห้ากรัม ต้มน้ำกิน ก็ว่าใจคั้นน้ำจากหากสด กินก็ได้ <coughs> หนึ่งถ้วยชา สิบห้ามิลลิกรัม ก็ว่าจะใจหากแห้งบดเป็นผง สองจุดหก กรัม ผสมน้ำซาวข้าวกิน ว่าใจหากสดก็ได้เจ้าใจได้หลายอย่างนะเจ้าเนาะสามสิบกรัม ต้มน้ำกิน ก็ว่าตอนที่เลือดดังเฮาไหลอีเนาะใจส่อดอกมันเนี่ยส่อดอกกี่ดอกมันน่ะนะที่เจ้าเฮาพอกี้น่ะนะก็ว่าขนมันก็ได้ต่ำอุดหูดังเฮานี่ เลือดมันก็จะยุดอีกอะเนาะก็นี่มาพออันที่สองเนาะหากเป็นเลือด <coughs> หากเป็นเลือดนี่ก็ใจหากมันหากแห้งมันนี่นะสามสิบกรัมต้มกินกับน้ำก็ว่าถ้าเรามีหากบัวเนาะหากบัวหลวงอย่างนี้นะเอามาผสมเต่าๆกันเนี่ยเอามาต้ม ต้มกิน แก้หอบก็ได้เนอะสามแก้หอบ แก้หากสดมาเนี่ยหนึ่งกำมือ กับเปลือกต้นมอนนี่อย่างละเท่าๆกันเนี่ยใส่น้ำสองถ้วย ต้มต้มเอาจนมันเหลือถ้วยเดียว แล้วก็กินกันหน้ามันเนอะ <coughs> เปลือกมอนกับหากมันนั่นเขาก็เอาขวางเนี้ยอีกอะสี่แก้ปัสสาวะเป็นหนองใจหากแห้งมันเนี่ยสิบห้ากรัมใส่น้ำสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรต้มให้เหลือห้าสิบ ลิ้นกินตอนอุ่นก็ว่าเย็นก็กินได้วันละสามเตื่อ ใช่ต้องพูดมันกาแฟเลย <coughs> ตัด ห้าแก้ปัสสาวะเป็นเลือดเหี่ยวเป็นเลือดเนี่ยเนาะ ใจหาก หนึ่งกำหนึ่งกำมือเนี่ยนะ ใส่น้ำหนึ่งถ้วยใหญ่ ต้มให้เหลือหนึ่งถ้วยชา ก็ว่าสิบห้ามิลลิลิตร ลิ้นกินตอนอุ่นๆเนี่ยก็ว่าใจหากแห้งมันนี่ก็ได้นะ กับเม็ดผักกาดน้ำ เม็ดผักกาดน้ำเนี่ยก็หญ้าเอ็นยืดนะเจ้าเนาะ หญ้าเอ็นยืดรู้จักกันอยู่เนาะ ผสมกันอย่างละสามสิบกรัม กับน้ำตาลทราย สิบห้ากรัมต้มกินกับน้ำมันเนอะนี่นะ แล้วก็หก แก้ตากตำทำงานหนัก คือว่าเขาไปหยะการมาเขาอิดเขาเหนื่อยเขาปวดเขาเหนื่อยเขาเหมื่อยอีเนาะ แก้จำในก็ได้ใจหากสดมันเนี่ย ผสมกับขิง เต่าๆกันเนี่ยหกสิบกรัม ใส่น้ำผึ้ง <coughs> น้ำผึ้งนี่ต้องเป็นน้ำผึ้งแต่นะเจ้าเนอะน้ำผึ้งตี อันนี้บางตีเตือเขาเอามาขายมันผสมน้ำตาลอย่างนี้ก็มี ถ้าเขาบ่ได้น้ำผึ้งปลาน้ำผึ้งกับบ้านเขาอีนะ เอาน้ำผึ้งของดอยคำเจ้า อันนั้นเป็นแต่อันนั้นนะของดอยคำนั่นนะ น้ำผึ้งหนึ่งจ้อนชา กับน้ำสองถ้วย ต้มให้เหลือถ้วยเดียวกินวันละเตื่อมันก็จะดีขึ้นอีกแล้วเจ้าเนาะ เจ็ด เหนียวขุ่นเหมือนน้ำนม ก็เหมือนน้ำเต้าหู้บูดเนี่ยเนี่ยเนาะข้างคืนเนี่ยมันจะขุ่นอุดหลุดเนาะ ใจหากสดมันเนาะเจ้าเนาะ สองร้อยห้าสิบกรัม ใส่น้ำสองพันมิลลิลิตรต้ม ให้เหลือ หนึ่งพันสองร้อยมิลลิลิตร ใส่น้ำตาล พอสมควรเดี๋ยวใส่หนักก็เป็นเบาหวานเบาหวานถามหาแหมว่าเนาะ แบ่งกินสามเตื่อ กินให้หมดในวันเดียวเลยนะ แปด แก้ไตอักเสบ ใช่บรรยากาศต้องอุ่น ใจหากแห้งเนี่ยสามสิบกรัม กับดอก เจ็ด กี่อึ่งสามสิบกรัม ดอกเจ็ดกี่อึ่งนี่ก็ ไปซื้อตีร้านขายยาจีนท่านเจ้ามันจะมีหมดอะยาหมูนี่นะ กับเปลือกน้ำเต้า เปลือกลูกน้ำเต้า อันนี้ก็เหมือนกันนะเจ้าไปซื้อตีร้านขายยาจีนพวกเนาะมันจะมี สิบห้ากรัม แล้วเหล้าขาวสามกรัม ต้มน้ำ แบ่งกิน สองเตื่อ วันละสุด ห้ามผสมเกลือเด้อ ผสมเกลือแล้วมันก็จะยะให้ตัวยามันนี่บ่ได้ผลอีเนาะ ก็ว่าใจหากสดมันก็ได้เจ้า หกสิบถึงร้อยสาวกรัม ต้มน้ำแบ่งกิน วันละสองสามเตือให้หมดในวันเดียว มันก็จะดี เก้า แก้เหนียวคัด ตัวบวมน้ำนี่เนาะ <coughs> ใจหากสด ห้าร้อยกรัม หลอกเปลือกที่อยู่ระหว่างคอ เปลือกมันที่ เจ้าหลอกคือพอแต่กี้นะเนาะหลอกเปลือกมันออกเนี้ยแล้วก็หั่น ซอยเป็น ย่อยๆนะเจ้าเนาะใส่น้ำสี่ถ้วยใหญ่ ต้มให้เดือดสิบนาที เปิดพอเนาะ ถ้าจะว่าหากมันบ่จมน้ำเตืออีก็ ต้มแหม ต้มให้จนหากมันจมน้ำหมดอีกอะ เอากากมันออก ลิ้นกินตอนอุ่นๆเนี่ย ประมาณกึ่งถ้วย เมื่อวันเนี่ยกินสักห้าหกเตือ เมื่อคืนกินสักสองสามเตือไอ้เนาะ ต่อเนื่องกันจนครบสิบสองชั่วโมง เหนียวเขาก็จะโล่งกำนั่นนะ มันจะขับออกมาหมดเนอะเหนียวโล่งเหนียวดีอะกำนั่นนะ สิบ แก้ดีสานแก้แถวดีสานพูนนะอยากง่าย <coughs> ว่าสือมาด้วยเจ้า ไอเห็นเหมาะฮะ ตัวเหลืองอีเนาะจากพิษเหล้า ใจหากสดหนึ่งกำ หนึ่งกำมือนี่นะ ซอยให้มันเป็นย่อยๆนะ ต้มกับจีนหมูห้าร้อยกรัม แล้วก็เอาน้ำนะมากิน เอาจีนมันขวางอุ่นใจกะ <laughs> จีนน่ะก็กินได้อยู่เจ้า <laughs> แล้วก็สิบเอ็ด แก้พิษจากต้นลำโพง ใจหากสดนะสามสิบกรัม กับต้นอ้อยห้าร้อยกรัมตำตำด้วยกันนะเจ้าเนาะคั่นเอาก็น้ำมาผสม กับน้ำมะพร้าว น้ำเปล่านี่โบะแก่นใส่หมดเลยอีกอะ ต้มกิน สิบสอง อันนี้อันสุดท้ายแล้วเนาะ แก้ออกฮัด ตุ่มแดงเนี่ยเนาะ กระหายน้ำแก้กระหายน้ำได้เฮาออกฮัดออกอย่างนี้มันถึงยากกินน้ำเนาะ ใจหาก สามสิบกรัม ต้ม กินกิน กินบ่อยๆกินหลายๆเตื้อกินติ๊กๆอีกอะต้มกินแตนน้ำเลยอีกอะ อันนี้ก็บ่ใจว่า ตีอู้มานี่นะเจ้า มาได้ว่าไปเลยเนอะมันมี ข้อมูลจากอันนี้ มูลนิธิหมอเจ้าบ้านนะเจ้า อันนี้มันแต่ ใจได้แต่ แต่ก็ ถ้าเฮาบ่ฮู้เรื่อง แบบสมุนไพรอะหยังนี่เฮาก็ปรึกษาผู้รู้เนาะ หมอสมุนไพรหยังอี้เนาะ ถามเปิ้นก่อนเฮาก็ใจสุ่มสี่สุ่มห้าได้เนาะ เตื้อ อันที่ มีประโยชน์นักก็โทษนักก็มีเนาะ เฮาก็บ่รู้ ก็ลองลองพอนะเจ้าเนาะถ้าไผเป็นอย่างตามที่เจ้า อู้มานี่ก็ ลองพออาจจะดีขึ้นบางเตื้อเฮาใจ ยาแผนปัจจุบันอย่างนี้มันได้ผลเนาะยาแผนโบราณของคนมาเก่ามาเกื้อมันอาจจะได้ผลอีกเนาะเจ้าเนาะ มันอาจจะดีกว่าอีกอะเนาะ ก็ ก็มีเต้าเอี้ยเจ้า คลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเต้าอี้เจ้าเดี๋ยวคลิปหน้าปะกันใหม่ว่าเราจะปาไปปะสมุนไพรอย่างหรือว่า ไปเสาะเฮ็ดเสาะนออย่างบ่ฮู้เตือเนาะเจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจ้า